ตอนที่สามสิบเก้า ลมพายุทลายห้อง ลม มุมว่างเปล่าในคลังเก็บอาวุธมุมหนึ่งเกิดไฟลุกโชติช่วงขึ้นในฉับพลัน จากนั้นซื่อเหลียงก็สะบัดรั่วเยียออกไปตวัดพันรอบตนเองรอบสื่อชิงเสียนหมิงอีหลางเซียนชีและหลางอิงเข้าไว้ด้วยกัน ก่อนจะตะโกนขึ้นว่าท่านเจ้าวายุสั่งลมตีขึ้นไปเร็วสื่อชิงเสียนแม้ยังลืมตาไม่ขึ้นแต่ก็ทำตามคำบอกทันทียกพัดเสยขึ้นสะบัดอย่างแรงทันทีพายุมังกรหมุนก็ก่อตัวขึ้นจากพื้น ตีหลังคาที่พเยอะพยาบแตกทลายออกไปในที่สุดรั่วเยียอบอุ่นภูเขาทั้งห้าพุ่งขึ้นสู่เวหาเมื่อมาอยู่กลางอากาศพวกเขาจึงค่อยกลับมามองเห็นอีกครั้งสื่อชิงเฉียนมองลงไปเบื้องล่างที่ห่างออกไปหลายจังตรงนั้นมีไฟลุกควันขโมงพวยพุ่งกลางเก็บอาวุธแห่งนั้นถึงกับไฟไหม้แล้วเขากลัวว้าเชิงจะตามมาอีกจึงพลิกมือโบกพัดหนหนึ่งคราวนี้นับเป็นการกระพือไฟให้ลุกโหมอย่างแท้จริงไม่ใช่แค่สำนวนแล้ว ลมแรงได้พัดให้เปลวไฟลุกลามใหญ่โตขึ้นในชั่วพริบตาสะเก็ดไฟได้กระเด็นลามมาถึงเรือนหลังอื่นๆด้วยจีเลือฟางกว่าครึ่งค่อนกลายเป็นทะเลเพลิงแดงฉานไปเสียแล้วไม่ง่ายเลยกว่าซี่เหลียจะยื้อยุดฉุดมือของสื่อชิงเสียนที่โบกพัดอย่างเอาเป็นเอาตายได้สำเร็จ ท่านเจ้าวายุไม่ต้องโบกแล้วขืนโบกอีกเป็นได้ไม่หมดแน่สื่อชิงเสียนที่เขายื้อยุดเอาไว้ก็กล่าวได้ได้ได้ไม่โบกแล้วไม่โบกแล้วองค์ไทจือท่านปล่อยข้าเสียทีเถอะท่านมือหนักเกินไปแล้ว เมื่อเจ้าวายุเก็บลมหมดเรียบร้อยเสี้ยเหลียนถึงกับปล่อยเขาก่อนถึงค่อยปล่อยเขาก่อนจะมองลงไปเบื้องล่างท่ามกลางทะเลเพลิงแดงฉานเสี่ยเหลียนกลับยังมองเห็นเงาร่างชุดสีแดงนั้นอยู่เพราะเหินขึ้นมาสูงมากมองเห็นได้ไม่ชัดนักแต่รู้สึกว่าได้ยามนี้เวลานี้หวาเชิงที่ยืนอยู่ตรงนั้นก็เงยหน้ามองตนเขาไม่ได้ไล่ตามมาทั้งไม่ได้ดับไฟเพียงยืนอยู่ตรงนั้นแม้ไฟจะโหมแรงแค่ไหนปล่อยให้มันโหมแรงตามใจชอบไปเท่านั้นบนถนนสายหลักของเมืองผีด้านนอกจีเลือฟางเต็มไปด้วยเสียงกรีดร้องบรรดาผีวิ่งหนีกันจ้าระวังเสเหลียนผ่านรู้สึกหายใจลำบากจึงกล่าวงึมงำด้วยเสียงแหบพร่าข้าข้าข้าแค่คิดจุดไฟนิดเดียวเพื่อถ่วงเวลาท่านนั้นฉะนั้นจึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ นึกถึงก่อนหน้านี้ไม่นานนักว้าเชิงยืนพิงประตูคลังเก็บอาวุธพูดทีเล่นที่จริงว่าจะยกคลังเก็บอาวุธหลังนี้อาวุธทั้งหมดในคลังให้แก่เขาแต่ว่าเวลานี้มันกลับตกในเพลิงไปหมดแล้วจริงอยู่ว่าอาวุธวิเศษส่วนใหญ่เป็นทองแท้ที่ไม่กลัวไฟแต่ก็มีอาวุธวิเศษอีกจำนวนมากที่โดยธรรมชาติแล้วห้ามเข้าใกล้เปลวไฟเด็ดขาดเมื่อเป็นเช่นนี้เกรงว่าคงถูกไฟเผาเป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้วและคิดไม่ถึงว่าไฟนั้นจะลุกลามรุนแรงถึงเพียงนี้ทั้งยังเผาจีเลิบฟางวอดวายไปหมดเสียด้วย ต่อให้หวาเฉิงจะไม่ยอมรับสภาพที่แห่งนี้ว่าเป็นบ้านแต่มันเป็นที่พำนักของเขาอยู่ดี เห็นเสี่ยเหลียนมีท่าทีใจสลายเช่นนี้สือชิงเฉียนก็รู้สึกผิดไปด้วยขอโทษด้วยนะองค์ไทจือข้าทำอะไรไม่คิดเกินไปหน่อยคิดแต่จะรีบหนีออกมาเรื่องนี้เป็นข้าไม่ดีเอง ความจริงไฟนั้นเดิมทีก็แค่ลูกเล็กๆหากพิรุณโลหิตเชยบุพานคิดบัญชีกับท่านทั้งก็โยนใส่หัวข้าได้เลย วางใจเถอะไม่ว่าเท่าไรข้าชดใช้ให้เองอะอะไรอื่นกลัวได้แต่เรื่องมีเงินเนี่ยข้าไม่เคยนึกกลัว นี่มันไม่ใช่หาเรื่องชดใช้เงินไม่ชดใช้เงินเสียที่ไหนกันเล่าซี่เหลียนหลับตาพูดอะไรไม่ออก แต่ตอนสือจิงเฉียนตบบ่าเขาก็พลันรู้สึกว่ามือเปียกทั้งยังมีกลิ่นคาเรียชุนขึ้นจมูกพอเหลียวหน้าไปมองก็ตกใจพลันร้องเสียงหลงองค์ไทจือมือท่านเป็นอะไรไปแล้ว บนมือขวาเซียเหลียนมีแต่เลือดแขนของเขาอาบชุ่มไปด้วยเลือดทั้งแขนอาการสั่นนั้นอาจใช้ว่าเล็กน้อยมาบรรยายได้เลยทว่าสองมือเขายังคงออกแรงดึงผ้าไหมสีขาวแผ่นนั้นแน่นเพื่อไม่ให้ทุกคนถูกพายุพัดหลุดจากกันนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับท่านกันแน่ซื้อชิงเสียนถาม เสี่ยเหลียนได้สติกลับคืนมาเขาส่ายหน้าไม่มีอะไรแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเดียวขึ้นไปก็หายแล้วสื่อชิงเฉียนนึกออกแล้วแสงสีขาวไม่ครบเป็นฝีมือท่านหรือองค์ไทจือท่านคือผู้แยกสองคน นั้นงั้นหรือเสี่ยเหลียนกล่าวว่าถึงอย่างไรข้าก็เป็นผู้ใช้กระบี่คนหนึ่งสื่อชิงเฉียนเดาได้ถูกต้องเมื่อครู่นี้ก่อนที่หนึ่งดาบหนึ่งกระบี่ของหัวเชิงกับเหลียนเซียนชีกำลังจะกระทบกันเสี่ยเหลียนพันแฉลบกายออกเข้าไปเขาคว้ากระบี่เล่มหนึ่งอยู่บนชั้นบนอาวุธใกล้มือชั้นเก็บอาวุธใกล้มือลงมาและแทกและแทรกกระบี่เข้าไปขัดตาทัดวางหนึ่งดาบหนึ่งกระบี่รวมทั้งหมดเป็นสองกระบี่กระบวนท่าแรกฟาดกระบี่หนักของหลานเซียนชิวให้ถอยออกไปจากนั้นกระบวนท่าที่สองก็สกัดดาบโค้งเอ๋อมิ่งของหวาเฉิงเอาไว้พลังใช้ไปสำหรับสองกระบวนท่านี้ไม่เพียงหนักหน่วงขณะเดียวกันก็ต้องควบคุมอยู่ในระดับพอดีดังนั้นหนึ่งดาบหนึ่งกระบี่นี้แม้ถูกเสี้ยเหลียนสกัดเอาไว้แต่ก็ไม่ได้กระดอนกลับไปทำร้ายเจ้าของแต่อย่างใดเนื่องด้วยตอนที่เสี้ยเหลียนอยู่ระหว่างกลางได้ใช้ทั้งกระบี่หนึ่งเล่มและแขนข้างหนึ่งของตนเองเข้ารับการจู่โจมทั้งสองทางนี้ไว้เต็มๆกระบี่เล่มนั้นของหลางเซียนชิวไม่นับเป็นอะไรแรงดาบของหวาเชิงนี่สิแทบจะต้านทานเอาไว้ไม่อยู่จริงๆในเมื่อกระบี่เสี้ยเหลียนเอาออกมาใช้เป็นกระบี่หวาเชิงสะสมมาในคลังเก็บอาวุธมันก็ย่อมจะเป็นกระบี่วิเศษเล่มหนึ่งเช่นกันยามอาวุธปะทะกันจะเกิดระเบิดแสงสีขาวดวงใหญ่ออกมา ด้วยสองกระบวนท่านี้กระบวนท่าแรกเป็นการปะทะกับกระบี่หนักของหลางเซียนชิวเพียงเท่านี้ก็ทำเอากระบี่ในมือเสี่ยเหลียนร้าวไปแล้วรอบหนึ่ง กระบวนท่าที่สองซึ่งปะทะกับดาบของเอ๋อมิ่งต่างหากที่อำตัวกระบี่แตกกระจายเป็นชิ้นๆไปเลยทีเดียว การเคลื่อนไหวทั้งหมดล้วนเสร็จสิ้นในชั่วพริบตารวดเร็วขนาดที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สื่อชิงเสียนมองแขนขวาของเขาอยู่ในสภาพสาหัสก็คิดว่าแขนข้างนี้คงเวอะหวะไปหมดแล้วคิด ไปหมดแล้วองค์ไทจือท่านก็บ้าดีเดือดนักเชียวถึงกับกล้าเอาแขนข้างเดียวไปรับกระบี่สองเล่ม เทพยุทธมงกุฎบุภามือหนึ่งกุมกระบี่มือหนึ่งคีบบุภาเดิมทีสื่อเฉียนจำได้แต่บุภากลับลืมไปแล้วว่าที่สี่เหรียญบรรลุขึ้นสวรรค์มาได้เพราะกลุ่มกระบี่นั่นเองเทพยุทธมงกุฎบุภานึกถึงสถานการณ์เส้นยาแดงผ่าแปดเมื่อครู่นี้แล้วสื่อจิงเฉียนก็กล่าวอย่างหวาดผวาไม่หายดีที่ได้สองกระบวนท่านี้ขององค์ไทจือหาไม่แล้วป่านนี้เซียนชิวก็ได้ถูกพิรุณโลหิตเชยบุภานั้นหั่นเป็นกี่ชิ้นแล้วก็สุดจะรู้ หลางเซียนชิวที่อยู่ด้านข้างแม้จะยังอยู่ดีไม่เป็นอะไรมากแต่หน้าแปลกสีหน้าเหมือนรอยรากับวิญญาณหลุดหายไปแล้วสื่อจึงเขียนส่งเสียงเรียกเซียนชิวเซียนชิวเป็นอะไรไปตื่นตื่นตื่นเกิดอะไรขึ้นหรือว่าดวงตาเจ้าถูกแสงขาวน้ำผ้าเรือนเลยมองยังมองไม่เห็น และแล้วเทพทั้งกลมก็ขี่ลมและลอกนี้กลับไปถึงเซียนจริงในที่สุดหลังจากทั้งลากทั้งหามกันพุ่งเข้าประตูสวรรค์ก็ต้องรีบไปตำหนักเสินอู่ทันทีหลานอิงเข้าตำหนักไม่ได้เสี่ยเหลียนเลยพาเขาไปอยู่ที่ห้องโถงข้างของตำหนักก่อนเวลานี้ไม่มีใครอยู่เวรเขาจึงเข้าไปส่งเสียงประกาศในข่ายมนต์กระแสจิตว่าขอถามหน่อยมีสายเซียนท่านใดอยู่บ้างรบกวนทุกท่านรีบมาที่ตำหนักเสินอู่ด่วนสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่นี่มีขุนนางเทพท่านหนึ่งได้รับบาดเจ็บเขาตะโกนอยู่ทางนี้ฟังสือจิงเฉียนเองก็ดีดนิ้วที่หนึ่งในซึก็เปลี่ยนมาใส่ชุดนพจน์สีขาวตามเดิมเป็นที่เรียบร้อย เพียงบกมือก็แจกแต้มบุญรวดเดียวสิบหมื่นแต้มพร้อมกับกล่าวว่าเป็นขุนนางเทพสองท่านต่างหาก เซียนแลนรีบกล่าวท่านเจ้าวายุไม่ต้องตื่นเต้นพูดกันได้ดีไม่ต้องแจกแต้มบุญก็ได้ทุกคนยินย่อมต้องมากันอย่างแน่นอนสื่อจึงเฉียนกลับกล่าวไม่เลยองค์ไทจือท่านรู้เอาไว้เถิดหากแจกแต้มบุญมักผลเร็วกว่าพูดกันดีๆเป็นร้อยเท่า เพียงไม่นานก็เสียงหนึ่งดังแต่ไกลผู้ใดรับบาดเจ็บยามนั้นเอ่ยผู้ใดครั้งอยู่ห่างออกไปมากแต่พอเอ่ยมาถึงคำสุดท้ายเจ้าตัวก็ปรากฏร่างขึ้นมาแล้วเป็นเฟิงซินนั่นเองพอเข้าเข้ามาแดมหนักก็มองเสี่ยเหลียนสลักก็มองหลังเซียนชิวสีหน้าพรันแข็งทื่อเสี่ยเหลียนข้าไม่เป็นไรท่านเจ้าพระสุธาสิเกรงว่าจะรับบาดเจ็บไม่เบาเงียบไปก็หนึ่งเฟิงซินกระถามขึ้นมือขวาท่านเป็นอะไรเวลานี้เองมีอีกเสียงหนึ่งกระดังขึ้นบาดเจ็บแล้วอย่างไรสวรรค์ชั้นบนมีขุนนางเทพมากมายป่านนี้มีครั้งไหนบ้างออกไปตรวจการและไม่ได้พกช้ำดำเขียวกลับมาเสียงนี้สุภาพนุ่มนวลอย่างยิ่งอ่อนโยนอย่างยิ่งถ้อยกรำกับไม่รื่นหูเท่าใดนักย่อมเป็นมู่ฉิงแล้ว เขาก้าวมาในตำหนักมองเสี่ยเหลียนก่อนจากนั้นจากนั้นก็มองหลางเซียนชีว่าสีหน้าเขาแตกต่างเฟิงซินอย่างสิ้นเชิงเพียงเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยท่าทางเหมือนอยากมาดูงิ้วสนุกสนุกมากกว่าพอเห็นเฟิงซินเข้าไปดูแขนเสี่ยเหลียนแล้วเขาจึงก้มตัวไปตรวจตราหมิงอีท่านผู้นี้ก็คือท่านเจ้าพระสุธาสินะระหว่างนั้นเองขุนนางเทพท่านอื่นๆก็ทยอยกันเข้ามาเจ้าพระสุธาอี มักปรากฏตัวดุจมังกรเทพที่เห็นหัวไม่เห็นหางขุนปวงขุนนางสวรรค์ณที่นั้นเกือบทั้งหมดเพิ่งจะเคยเห็นเขาเป็นครั้งแรกจึงอดไม่ได้จะแห่แหนกันมามองทั้งเทพทั้งหมดต่างก็งงงวย ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเหตุใดถูกเรียกรวมตัวกันที่นี่แต่เมื่อรับแต้มบุญของเจ้าวายุมาแล้ว อย่างน้อยก็ต้องมาดูสักหน่อยเสี่ยเหลียนกล่าวกับเฟิงชินว่าขอบใจมากแต่ไม่มีอะไรหรอกปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็หายเอง เฟิงซินก็ไม่พูดให้มากความอีกนอกจากดูแลตัวเองเสียบ้างสิเสี่ยเหลียนพึมพำขอบคุณเสียงเบาอีกครั้งหันกายมาเห็นหลางเซียนชิวกำลังมองทางนี้อย่างเมื่อลอยจึงถามขึ้นว่าองค์ชายไทหัวท่านเป็นอย่างไรบ้าง เฟิงซินรู้สึกเช่นกันว่าสีหน้าหลางเซียนชิวดูไม่ค่อยจะปกตินักองค์ชายไท่หัวได้รับบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่เสี่ยเหลียนกล่าวว่าไม่น่ามีกระมังขอข้าดูหน่อยว่าพรางยื่นมือออกไปหมายจะตรวจดูว่าหว่างคิ้วหลางเซียนชิวผู้ใดจะรู้หลางเซียนชิวกับตาดีมือไวคว้าข้อมือเขาหมับถึงแม้สีหน้าหลานเซียนชิวยังคงสับสนอยู่บ้างราวกับไปเจอเจออะไรบางอย่างแต่เกิดไม่แน่ใจหากเวตากลับมีดวงไฟลุกเรืองขึ้นเซียเลียนรู้สึกได้ถึงอาการสั่นเนื่องด้วยความโกรธแค้นจากมือที่จับแขนเขาอยู่ คราวนี้ขุนนางเทพอยู่รอบด้านล้วนสังเกตเห็นความผิดปกตินี้แล้วต่างก็กางหูผึ่งส่งเสียงกระซิบกระซาบการสื่อชิงเสียงกระมู่ฉิงลุกขึ้นยืนโดยพลันองค์ชายไท่หัวท่านจะทำอะไรนะเฟิงซินถามหลางเชียนเชียวสกเอ่ยปากแล้วเขาพูดออกมาสองคำทำเอาเสี่ยเหลียนยินแล้วใจหายวาบทันทีราชครูหลางเซียนชิวขบกรามขณะกล่าวออกมา รูม่านตาเสลียนหดตัวลงเล็กน้อยเหล่าขุนนางเทศให้มุงดูพาการสับสนงงงวยบ้างกากระซิบถามการเป็นการใหญ่ราชครูอันใดราชครูคือผู้ใดบางคนที่ความคิดละเอียดรอบคอบหน่อยก็นึกออกทันทีทันใดแคว้นหลางเซียนชิวเป็นไทจือแห่งแคว้นหยงอันสมัยที่เขายังมีชีวิตอยู่ราชครูของแคว้นหยงอันเป็นหนึ่งในสองนักพรตปีศาจราชครูฟางซินไม่มีใครรู้ว่าบุคคลผู้นี้ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรทว่าเวลานี้หลางเซียนชิวกับคว้าตัวเสี่ยเหลียนไว้และโกนเรียกเขาว่าราชครูมีไม่เท่ากับบอกว่าเสี่ยเหลียนก็คือนักพรตปีศาจผู้สร้างความหายนะแก่แคว้นผู้นั้นหรือราชครูฟางซินแต่เสี่ยเหลียนไปถึงองค์ไทจือของแคว้นเซียนเลอร์อีกทั้งแคว้นเซียนเลอร์ ก็ถูกแคว้นหยงอันทำให้สิ้นชาติไปแล้ว ฉะนั้นเขาจะเป็นราชครูแห่งแคว้นหยงอันได้อย่างไร องค์ชายไท้หัวอยู่บนสวรรค์ชั้นบน ได้ชื่อว่าเป็นคนสดใสร่าเริงไม่เคยมีเล่ห์เหลี่ยมมาแต่ไหนแต่ไรและไม่เคยสร้างความลำบากให้แก่ผู้ใด และยิ่งไม่เคยแสดงสีหน้าเช่นนี้มาก่อนเหมือนเศร้าเหมือนโกรธเหมือนแค้นเหมือนชัง หลางเซียนชิวจับเสี่ยเหลียนไปแน่นหอบหายใจรุนแรงฝืนกล่าวออกมาอย่างลำบากท่านท่านเห็นเห็นอยู่ว่าข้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 าท่านเองกับมือเอาท่านเสลงกับมือท่านท่านราชครูท่านมันฤทธิ์เดชสูงส่งจริงๆแย่แล้วเกรงว่าวันนี้จะเกิดเรื่องใหญ่เสียแล้ว จบตอน